อ่ามาแล้วนะครับ กับมื้อดินเนอร์นะครับกับห้องอาหาร BIGFISH นะครับของเมริออตนะครับอ่าภูเก็ตนะฮะโอเค ก็มาพบกับกุ้งเลยนะฮะกุ้งลายเสือนะครับ
ย่างเนย
โอ้โห ใหญ่มาก
เอ
โอ
อ้
ยดูดิ ที่เราเลือกไปเมื่อกี้นี้นะครับนี่ฮะ แต่ละตัว
ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งกัน
นะครับ นี่นี่ผมให้ดูตัวนี้ดีกว่า บึ้ง big big นะครับนะฮะอ่ะโอเคหมดจานนี้ไปก็อันนี้ก็เป็นปลาหมึกสดๆนะฮะ
ปลาหมึก
ย่างนะครับ เนื้อแน่นๆสดๆนะฮะ ครับ นี่เดี๋ยวผม เอานี้ออกก่อนนะครับ สักครู่นะดูซิเนื้อเป็นยังไง โอ้โห นี่ครับ ใสแจ๋ว แน่นๆนะฮะเดี๋ยวนะครับ โอเค ตอนนี้เอาออกเลยนะครับ เอาละแล้วก็ มาถึง แกงส้มนะฮะ
พื้นบ้าน
อ่า แกงส้มใช้ยอดมะพร้าวนะครับส่วนเนื้อปลาเป็นเนื้อปลา
กระพง
กระพงอ่ะนะฮะ กลิ่นหอมมากนะครับ แต่ยังไม่ได้ชิมเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน <laughs> ยังไม่ได้ชิมเนี่ยฮะบรรยากาศอย่างนี้นะครับกับ แล้วก็มี น้ำมะม่วง อ่ามะม่วงนี่นะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้มาทะเล ต้องแน่นอน มะพร้าวสดชื่นแบบนี้นะฮะ นะครับ ก็ นี่ก็เดินทางมา ครึ่งทางนะฮะยังเหลืออีกหลายวันอยู่ที่จะต้องเดินทางไปในที่ต่างๆอาหารก็จะแตกต่างกันบรรยากาศของแต่ละห้องอาหารแต่ละโรงแรมก็แตกต่างกันนะครับ ที่จะนำเสนอ อืม อ่า ครับก็ โอเคละมานะครับ ก็ล่ำลากันด้วยนี่เลย อ่ะยกอีกทีหนึ่ง กับกุ้งลายเสือเด็ดนะฮะ เด็ดมากนะครับกับห้องอาหาร BIGFISH นะครับของโรงแรมเมอร์เดออตนะฮะ
นายยาง
หาด หาดในยางนะครับภูเก็ตนะครับบ๊ายบาย